ประเทศไทยต้องรีบสร้างกำแพงด่วนนะคะ
เกตบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมรดินแดนของลาวของมาเลเซียของกัมพูเชียของเมียนมาอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมรดินแดนของลาวของมาเลเซียของกัมพูเชียของเมียนมาอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมรดินแดนของลาวของมาเลเซียของกัมพูเชียของเมียนมาอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมร
우리나라가 그냥 평화로 원하고 우리 캄보디뿐만 아니라 전 세계적으로 어떤 나라인지 오직 다 평화로 원하는 나라예요. 우리나라가 그냥 평화로 원하고 우리 캄보디뿐만 아니라 전 세계적으로 어떤 나라인지 오직 다 평화로 원하는 나라예요.
บอยบอยเขมรสร้างเรื่องอีกแล้วล่าสุดนะคะ สื่อไต้หวันนะคะ ประกาศจะเลิกจ้างนะคะ แรงงานชาวเขมรมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย ชีวิตนะคะ งานนี้ต้องหนีไม่พ้นไทยอีกแล้ว ประเทศไทยต้องรีบสร้างกำแพงนะคะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับประเทศไทยแล้วก็ชาวไทยทุกๆคนนะคะ ที่จะสร้างกำแพงเพื่อป้องกันจากเขมรทุกคนค่ะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ ได้มีคลิปว่อนเน็ตเลยค่ะว่าเกาหลีใต้ประกาศเลิกจ้างนะคะ แรงงานคนเขมรนี่ ห้าหมื่น กว่าชีวิตนะคะ แต่ล่าสุดค่ะ ไต้หวันค่ะก็ไม่ทนกับพฤติกรรมของชาวเขมรอีกแล้ว งานนี้ไม่เห็นบอยบอยเขมรออกมาพูดเลยนะ หลังจากที่อวดดีอวดเก่ง เจอคนอื่นล้อเลียนนะคะ การกระทำของตัวเองทำเป็นรับไม่ได้ค่ะ แต่ว่าคนเขมรที่ไปบุบบาปหรือว่าไปทำกลากนะคะ ในประเทศอื่นๆ กลับไม่มีปากไม่มีเสียงบอยเอ้ย รู้ทุกเรื่องของประเทศไทยนะคะ แต่ยกเว้นเรื่องของคนกัมพูชาที่ไปทำกลากในประเทศอื่นๆ แล้วก็คนกัมพูชาที่หลับหูหลับตาบูชาเทิดทูนพ่อวุ้นเส้นนะทุกคนค่ะยังรักและก็ยังศรัทธากับคนที่ไม่ให้คุณค่าอะไรกับคนเขมรเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ยเนาะเอาจริงๆนะทุกคนค่ะในฐานะที่อยู่ไทยมานานนะทุกคนแล้วก็มีความรักในประเทศไทยเนาะเคยไปเป็นแรงงานมาก่อนทุกคนค่ะก็บ่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับผู้ที่เคยใช้แรงงานด้วยกันทุกคนค่ะ ประเทศไทยต้องรีบสร้างกำแพงด่วนนะคะ คนไทยได้ออกมาโพสต์นะคะ แล้วก็ได้นำภาพนี้มาประกอบเป็นเหตุการณ์ทุกคนขานะคะ ว่าไทยรีบสร้างกำแพงด่วนโรงงานไต้หวันเผ่นหนีแล้วลอยแพแรงงานเขมรมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชีวิตนะทุกคนประกาศเลิกจ้างธันวาคมนี้นะคะ เนื่องจากว่านะคะทุกคนค่ะหลังก่อนหน้านั้นเนาะทางฝั่งนะคะ อ่าของไต้หวันนะคะทุกคนแล้วก็เกาหลีใต้นะคะที่ได้เคยประกาศเลิกจ้าง อ่าแรงงานเขมรเนาะ ที่ได้เข้าไปทำงานในแต่ละประเทศนะคะทุกคนโดยเฉพาะนะทางฝั่งอ่าเกาหลีใต้เนาะเกาหลีใต้ก็ประกาศเลิกจ้างไปแล้ว ห้าหมื่น กว่าคนทุกคนค่ะไม่แยแสแรงงานเขมรเนื่องจากว่าทนพฤติกรรมของคนเขมรนี่แหละบ่ไหวนะคะบ่ไหวจากการกระทำแนวใดทุกคนค่ะเนาะคือเอาจริงๆนะก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแรงงานเนาะค่ะไปทำงานในประเทศเขาแต่อยากจะไปมีสิทธิ์มีอำนาจในประเทศนั้นๆทุกคนก็เลยสร้างความวุ่นวายให้กับเพื่อนนั่นเองเนาะค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังขาเอาจริงๆเนาะในฐานะที่เคยเป็นแรงงานมาก่อนบ่ควรจะเฮ็ดแบบนั้นนะคะเพราะว่าแนวใดทุกคนค่ะการที่เฮาไปทำงานในประเทศอื่นควรจะให้เกียรติประเทศนั้นๆบ่แม่นจะไปแสดงตัวตนนะทุกคนอยากจะทำตัว กลากเนาะมีสิทธิ์มีอำนาจในประเทศเขา มันเป็นสิ่งที่บ่ควรและกะบ่เหมาะสมพี่น้องค่ะบ่ว่าจะอยู่ในประเทศใดก็แล้วแต่นะคะทุกคนค่ะเฮาต้องเคารพประเทศนั้นๆเนาะเพราะว่าเอาจริงๆนะขนาดบางคนเนี่ยอยู่ในประเทศตัวเองแต่ยังบ่กล้ามีปากมีเสียงแต่ว่าพอไปทำงานอยู่ประเทศอื่นกลับมีปากมีเสียงนะทุกคนกล้าเนาะปีกกล้าขาแข็งนะคะปีกกล้าขาแข็งพี่น้องคะตั้งตัวชุมนุมประท้วงนะคะก่ออ่าเหตุบอ เอาง่ายๆเลยแบบว่าสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศเพื่อนแม่นบ่ค่ะมันก็บ่สมควรนะคะเพื่อว่าเพื่อนอยากจะแสดงตัวตนอยากจะให้คนอื่นซอยเหลือนะคะแต่สุดท้ายเป็นจังไดล่ะคะเกาหลีก็คือบ่เอาเนาะเพราะว่าคนเกาหลีนี่เนาะเพิ่นก็ ยึดเหนี่ยวจริงๆทุกคนค่ะเพราะว่าคนเขมรนะที่อ่า เข้ามาในประเทศเกาหลีเนี่ยคือได้ฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกเลยว่ามันไม่สมควรนะคะไป ทวงความยุติธรรมในประเทศเกาหลีนะเอ่อทั้งที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนเขมรเนาะเป็นคนกัมพูชาแต่มาเรียกร้องสิทธิบอกว่าไทยเนี่ยนะคะอ่า อ่าเกินเขตเกินดินแดน สุดท้ายแล้วเป็นจังไดเดี๋ยวลองมาฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
เกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมรดินแดนของลาวของมาเลเซียของกัมพูเชียของเมียนมาอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมรดินแดนของลาวของมาเลเซียของกัมพูเชียของเมียนมาอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมรดินแดนของลาวของมาเลเซียของกัมพูเชียของเมียนมาอุบลศรีสะเกษบุรีรัมย์เป็นดินแดนตะวันออกของเขมร
เห็นบ่ล่ะค่ะทุกคนค่ะเนาะไปอยู่ไสก็สร้างแต่ปัญหาโอ้ยน่าอายซะเหลือเกินนะคะเพิ่นว่าเนาะนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดล่ะสิอยากให้อยู่นะคะ ผู้ใดก็บ่อยากให้อยู่นะคะ และสุดท้ายนะทุกคนสมควรแล้วที่ประเทศไทยปิดด่านนะคะ ประเทศไทยปิดด่านเนี่ยสมควรละค่ะ สมควรอหลีเนาะเพราะว่าที่นี่ล่ะคนเขมรนะคะ จะได้กลับไปอดอยากปากหมองเมื่อเหมือนกับอ่าอดีตการที่เขาเคยเข้ามาพึ่งพาบารมีนะทุกคนค่ะ พึ่งพาบารมีของคนไทยเนาะสมัยแต่ก่อนนะคะ และสุดท้ายแนวนี้คือเป็นจังไดเห็นบ่ค่ะ ไปบ่มุมไปบ่รอดค่ะ เอาจริงๆนะคะบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะที่อยู่ติดกับไทยนะคะ บอกได้ความเดียวเลย มีแต่ไทยเท่านั้นล่ะที่ต้อนรับขับสู่นะคะ คนต่างประเทศเนาะหรือว่าคนต่างชาติที่ได้เข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยเห็นบ่ค่ะ เอาจริงๆนะ บอกได้เลยค่ะว่าถ้าหากว่าอยู่ประเทศไทย เจ้ามีความขยันนะคะ มีความขยัน มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความกระตือรือร้น อยากจะทำงานจริง ๆ อยากจะมีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจริง ๆ แพรวานะคะ ขอยืนยันคำหนึ่งเลยค่ะว่า เจ้าจะประสบผลสำเร็จแน่นอน เพราะว่า สิ่งที่ชาวโลกนะคะได้มาเว้าถึงประเทศไทย เขาเว้าจากใจจริง ๆ ค่ะว่าคนไทยบ่ได้เป็นคนแล้งน้ำใจนะคะ คนไทยเป็นคนที่มีน้ำใจและมีศีลธรรมสูงอยู่พอสมควรนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีอ่าพระมหากษัตริย์นะทุกคนเนาะเป็นชาวพุทธที่แท้จริงนะคะ บางคนบอกว่า อย่าสู่เข้าข้างคนไทยหลายว่ะก็มีทั้งคนดีและบ่ดี แม่นค่ะยอมรับเนาะว่า มีทั้งคนดีและบ่ดีทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าเฮาคิดว่าเฮาดีพอนะคะ มีความนะมีความขยัน มีความซื่อสัตย์แพรวาเชื่อได้เลยค่ะว่าประเทศไทยบ่ได้แม่นเป็นประเทศที่ไร้ศีลธรรม และก็บ่ได้เป็นประเทศที่ไร้น้ำใจคนไทยนะทุกคนส่วนมากเป็นคนจิตใจดีเนาะขอแค่คุณมีความขยันอดทน เพราะว่าประเทศไทยนะคะ เมืองไทย มีความอุดมสมบูรณ์มากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทุกคนขานะคะ ในจิตใจของคนไทยกะมีคุณงามความดีและกะบ่แล้งน้ำใจเนาะ เอาจริงๆเลย เว้าเรื่องอาหารการกินอยู่ในประเทศไทยในตลาดตะลีทุกคนขา หาซื้อได้สะดวกสบายเลยนะคะ พ่อค้าแม่ขายนะคะ เว้านัวหัวม่วนนะคะ ซื้อของลดแลกแจกแถมพี่น้องค่ะ เอาจริงๆเนาะ โดยเฉพาะเวลาเพิ่นจะเก็บร้านนะคะ หรือว่าใกล้ช่วงตลาดจะเลิก หรือว่าตลาดจะวายเนาะ เฮาไปซื้อของนี่ ผลหมากรากไม้กล่องละยี่สิบบาท สิบบาทเนี่ย เพิ่นจะขายให้เลย สามกล่องห้าสิบบาท บางครั้งก็สองกล่องสามสิบนะคะ บางครั้งเฮาซื้อผลไม้แถมผักให้เฮานำ อันนี้คือถ้าคนที่ได้ไปอยู่ประเทศไทยจริงๆ จะฮู้ดีนะทุกคน เป็นหยังถึงได้กล้าเว้านะคะเนาะ พี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนเวลาที่น้องแพรวาเว้าถึงประเทศไทยทุกคนค่ะ เพิ่นก็จะถามว่าคิดฮอดน้องแพรวาหลายเด้ น้องแพรวาบ่อยากมาเที่ยวเมืองไทยอีกบ่ บ่อยากจะกลับมาทำงานประเทศไทยบ่นะคะ แพรวาก็ต้องขอขอบคุณหลายๆนะคะ ที่คิดฮอดคิดถึงนะคะ และก็อ่าคอยให้กำลังใจและก็คอยให้ซัพพอร์ตนะคะ หนึ่งแสนซับสไครบ์ เว้าตรงๆเลยว่าบ่แม่นของน้องแพรวานะคะ เป็นของพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่ได้มาติดตามนั่นล่ะทุกคนค่ะ ความซื่อสัตย์สุจริตและความที่เรารู้จักนอบน้อมทุกคนในการทำงานอยู่ประเทศใดๆก็แล้วแต่เนาะ การให้เกียรติการเคารพนะทุกคน บ่แม่นว่าการรักชาตินะคะ คลั่งชาติจนเกินไป อย่างเช่นเขมรเนาะ จนเฮ็ดให้ตัวเองนี่ต้องขาดสติ และก็เฮ็ดให้ตัวเองนี่ต้องลำบากนะคะ ลำบากเนาะ แล้วก็เฮ็ดอ่าหรือว่าเฮ็ดให้ประเทศหรือว่าบุคคลอื่นที่เขาบ่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยพลอยซวยไปนำ อันนั้นคือคนบ่มีความคิดนะคะ คือคนไม่มีสติสัมมาปัญญาเนาะทุกคน บ่มีปัญญานะคะ เขาเอิ้นว่าเนาะ โง่อีหลีนะคะ อันนี้ก็คือเว้าไปในมุมมองความจริงทุกคนบ่ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ สุดท้ายแล้วเป็นจั่งใดนะคะ บัดทีนี้เนาะ อยากจะมาเรียกร้องนะทุกคน อยากจะเข้ามาประเทศไทยนะคะ เอาจริงๆเลย คนไทยนะคะ ทำจริงทำจังแล้วเริ่มแล้วค่ะ โดยเฉพาะเนาะคนไทยนะคะ ในประเทศไทยนี่ มูลนิธิหลายๆมูลนิธิทุกคนเขาพร้อมที่จะร่วมใจกันสร้างนะคะ คนละหนึ่งบาทสองบาท มันก็ได้เยอะแล้วนะคะ เอาจริงๆ คนละหนึ่งบาทสองบาทได้เยอะแล้ว เพราะว่าประชาชนคนไทยมีประชากรที่เยอะมากนะทุกคน แต่ละคนนี่ คนรวยก็มีเยอะนะคะ มีดารานักร้องนักแสดง มีมูลนิธิต่างๆนะคะ กองทุนหนุนนำสร้างคุณงามความดีในประเทศไทยนี่ มีเยอะนะทุกคนค่ะ อยากจะบอกให้รู้ไว้เนาะว่า อย่าคิดไปเล่นกับระบบของไทยแล้วอย่าไปเล่นกับความรู้สึกของคนไทยเด็ดขาดนะคะ เตือนเลยนะน้องทุกคนค่ะในฐานะที่เราก็เคยไปอยู่ประเทศไทยแล้วก็มีความรักประเทศไทยทุกคนค่ะนอกนั้นก็คือเรื่องเล่าที่จะเอานำมาฝากเด้อโดยเฉพาะนะคะ ขนาดบักบอยเขมรพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ยังหวาดระแวงแม่นบ่ค่ะ ถึงจะเล่นกับไทยขนาดใดทุกคนก็เล่นแบบระมัดระวังนะคะบ่กล้าที่จะบูบปาบเพราะว่ารู้ดีว่าคนไทยพูดจริงทำจริงนะคะ บอยเขมรยังยอมแพ้เลยทุกคนค่ะ โอเคเลยค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังค่ะรับชมรับฟังคลิปนี้แล้ว มีความคิดเห็นแนวใดก็สามารถคอมเมนต์นะคะ พูดคุยทักทายกันได้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นำเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ